ก็จะ ปีใหม่ มักเส้นนะนี่นะ มักเส้น มาม่า พร้อมกับ ส้มตำนะนี่โอ้ ฝีมือยากกินนะนี่ อร่อยไหม ถ้าอร่อยติดใจสั่งได้นะ ก็ เดี๋ยวยากิจตำให้ เอาสูตรนี้หน่อยจำสูตรไว้ดีๆเอาสูตรเดิมนี่เด้อเข้าใจไหม <laughs> มีหลายสูตรนะ แต่ถ้าบอกว่าสูตรเดิมนี่จำได้นะ ต้องบอกว่าสูตรเดิม นะ เจ้า สร้อยเงินสร้อยทอง อยู่ข้างบน ใครมาเขาไม่มายุ่งย่ามกับเจ้าตรงนะนี่ เขารู้ที่อยู่นะ ขันเลยขันเลยลูก ขันแล้วขันให้ขันให้ฟังหน่อยเร็ว เร็ว ขันให้ฟังหน่อยดิ ขันแล้วขันขันขันเพราะๆเร็ว เอกเอกเร็วขันขัน ขันให้ฟังหน่อยเร็ว เร็วขันขันให้ฟังหน่อย เอกเอก สร้อยเงินสร้อยทองเขากินอาหารข้างบน กินเลยลูกกินเลย กินข้างบนนั่นแหละ กินข้างบน ชูชีอยู่นอกก่อนลูก อยู่นอกห้ามเข้ามา ห้ามมาบุกลูกไก่ นะ อยู่นอก แต่เขาไม่ดุร้ายเจ้าชูชีนี่เขา เขารู้คำ ไม่ใช่ไก่ไม่ใช่แมวดุร้าย พูดรู้คำ นะลูกนะ พูดรู้เรื่องนะลูกนะ บุลึง อ่ะอยู่บนแล้วลูก ถูกต้องละอยู่ข้างบน ไม่ต้องลงมา ลุกลงมา มาลบลากับเจ้าตรงไม่เอาอยู่บนอยู่ไผอยู่มัน เราอยู่ตรงไหนได้ไม่ ไม่มีเรื่องไม่มีราวก็อยู่ตรงนั้น ถ้าอยู่แล้วลาวีตีฟันรันแทงกันนี่อย่าไปยุ่งนะ ว่า นักเลงสมัยนี้อยู่ไม่ได้นะ นะนักเลงยุคนี้อยู่ไม่ได้ตายอย่างเดียว ใครเป็นนักเลงเขาจับไปขังคุกขี้ไก่มั้ง เขาไม่เลี้ยงไว้ให้เปลืองข้าวสุก เออ อยู่บนละดีละถูกต้องละ โอเคเออสวยสวย โอ้แดดสาดส่อง ทำให้สวยงามนะ